สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโค้ชรัก fingo ครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับ สมัครเข้ามาเป็น shopper กันหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ หลายท่านก็ยังลังเลใจอยู่ว่าจะอัปเกรดเป็น PS ดีหรือไม่นะครับ กับธุรกิจระดับโลกโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับ ในการอัปเกรดก็มีหลายแพ็กเกจหลายราคาด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูนะครับแพ็กเกจต่ำสุดนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มค่าเกินราคานะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่นักช็อปหรือเป็นผู้ประกอบการ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับเมื่ออัปเกรดเป็น PS หนึ่ง ร้านค้าออนไลน์ของคุณเองนะครับ หนึ่งร้าน สอง สินค้า หนึ่ง อย่างนะครับที่คุณเลือกนะครับ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สินค้ามีหลายตัวด้วยกันนะครับในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สาม ลิงก์แนะนำธุรกิจของคุณเองนะครับพร้อมโค้ดเชิญ สี่ คูปองส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้า เงินคืนจากการซื้อสินค้าหรือ cashback สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพนะครับ ซื้อ หนึ่งร้อย บาทนะครับได้คืน สิบ บาท ซื้อ หนึ่งพัน บาทได้คืน หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับ cashback สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลยนะครับ หก รายได้จากการซื้อสินค้าของ shopper สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าตลอดชีพนะครับ เจ็ด รายได้จากการแนะนำ พี เอส เอ เอ็ม เอ ที นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถึง หนึ่งพันสิบสาม บาทนะครับ แนะนำได้ไม่จำกัด แปด มีสินค้าทุกหมวดหมู่มากกว่า สามหมื่น รายการ ให้คุณได้เลือกช็อป เลือกซื้อ เลือกขายได้กันได้ตามสบายนะครับ เก้า สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิก วี ไอ พี อีกมากมายนะครับ ติดตามได้ในแอปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ เพิ่มรายได้สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ลงทะเบียนฟรีได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ